ฝึกทำข้อสอบ Error กัน
Time up!
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ A some ค่ะ รูปแบบประโยคที่ถูกต้องคือต้องเปลี่ยนจาก some เป็น any ค่ะ จำไว้เลยนะคะว่า some ใช้ในประโยคบอกเล่า ส่วน any ใช้ในประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม จากโจทย์จะเห็นได้ว่ามีคำว่า won't ที่เป็นตัวย่อของคำว่า will not จึงทำให้โจทย์ข้อนี้เป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นต้องใช้ any ค่ะ ข้อสอบแบบนี้เจอบ่อยมาก เพราะเป็นพื้นฐานของ grammar ที่เราต้องแม่น ฉะนั้นฝึกทำโจทย์แบบนี้เยอะๆนะ อยากรู้แนวข้อสอบว่าต้องเน้นอะไร เรื่องไหนที่ออกสอบบ่อย จะได้ช่วยให้เราทำข้อสอบได้ถูกต้องและไวทันเวลา ต้องคอร์สนี้เลย Intensive tu get pbt มีทริคการสอบ tu get ในคอร์สอีกเพียบ อยากอัพคะแนนให้ปังต้องมาติวที่ TUTORRUS